ราศีมีนนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะวนลูปตัวเองสักนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยโฟกัสอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ สนใจและมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยตัวเราเองไม่ค่อยอยากยุ่งหรือว่าไม่ค่อยใส่ใจในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้นะคะ งานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะ ด้วยตัวของเราเองเนี่ยตอนนี้ชีวิตวนลูปเราก็ทำงานแบบวนลูปเช่นเดียวกัน งานที่บ้านงานที่บ้านอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ เพียงแค่ว่ามันยังคงแบบดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆนะ ส่วนเรื่องของธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่จะขยายสาขาหรือว่าขยายต่อยอดธุรกิจนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็จะมีหุ้นส่วนหรือว่าจะมีตัวแทนนะคะ เข้ามาสนใจเข้ามาติดต่อยังไงซะเนี่ยก็ดูดีๆ หรือว่า ตกลงกันให้ดีๆนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนนี้การเงินค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยนะสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนอะไรอยู่นะคะ ครอบครัวยินดีที่จะช่วยเหลือหรือว่ายื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อย่างที่บอกคนโสดในเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยสนใจหรือไม่ค่อยแบบ สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เช่นกันในเดือนนี้เนี่ยตัวเองอะรู้สึกแบบว่าตัวเลือกเยอะอยากจะทำนู่นทำนี่เป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ถ้ามีคนที่เข้ามาจีบเนี่ยเราก็รู้สึกแบบว่าฉันเลือกได้ ฉันยังไม่แบบเลือกเธอหรอกนะ ยังไงซะเนี่ยอะในเมื่อเราเนี่ยมีตัวเลือกเยอะอะดูไปก่อนก็ดีเช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยหวาน เติมความหวานให้กันสักนิดนึงนะ ถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยพากันไปออกทริปหรือว่าไปเที่ยวเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพียงแค่ว่าอาจจะเจ็บช่วงหลัง หรือว่าช่วงแบบบั้นเอวสะโพกอะไรประมาณนี้ค่ะ